สิพามาเบิ่ง การสอนงัวให้กิน ถังนะครับเนาะแบบนี้นะครับเนาะ นี่ผมงัวออกเมื่อวานนี่ครับ ผมลองเอาให้ ชิมบ้างแล้ว คือจังสีกินได้อยู่ ผมก็เลยสิใส่ถังครับผมเบิ่งวันที่ครับ วันที่สิบสามนะครับเนาะ เป็นมื้อนี้วันที่สิบสี่นะครับเนาะเบิ่งครับ เฮ้ยวันเดียวครับสอนเลย ครับแทบจะแทบจะไม่ได้สอนมั้งพี่น้อง มันหามันหา มันหาหาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ นี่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  นี่นั่นพี่น้องว่า นั่นกินเป็นเหรอครับ มือเดียวครับนี่ มือเดียว แต่ว่ากัน ทุลักทุเลครับผมกินครับต้องต้องสอนครับ ต้องสอนต้อง เพราะว่าตัวผู้มันกินแห้งครับเฮ้ย โอเคครับพี่น้อง นั่นกินได้บ่เอา เอากินได้บ่เอา กินได้บ่เอา ค่อยกินไป มือแรกๆอ่ะ จะรุดแบบนี้แหละครับ กินแล้วรุดกินแล้วรุด ถ้าตัวนี้ก็หิวแห้งครับนั่น นมมันไม่ค่อยไหลครับมันหูหน่อย มูนี่เสียแล้วครับนี่มูนี่เสียแล้ว หลายมือแล้วมูนี่ มูนี่ประมาณวันที่ ที่เจ็ดนะครับเนาะ ก็ออกก้อนมูตัวนี้หนึ่งสัปดาห์ นะครับนี่แหละครับพี่น้อง เริ่มนิ่งแล้ว นมไหล ถ้าเขาเคยกินแบบขวด หูของขวดเนี่ย มันจะใหญ่นะครับเนาะ แล้วมันก็กินเร็วแล้วมันก็ทันใจนะครับเนาะแต่ที่นี่ถ้าเขาให้กินขวดบ่อยๆนี่ มันจะทำให้งัว สอนสอนกับครูนี่ยากครับ ถ้าได้กินแค่มือเดียวนี่เห็นป่ะครับเขาจะรู้ว่า อันทางนี่มันให้ซ่านะครับเนาะ เขาก็จะชินไปเองว่าเออนมมันออกซ่าเขาก็จะชินไปนะครับเนาะ กินเองครับผมเบื้องจากหางแล้วครับ กินได้แล้วครับเบื้องจากหางแล้วหางสะบัดไปสะบัดมานะครับเนาะ เริ่มตาเริ่มย่อยย่อยแล้วครับตาเริ่ม อ่อนๆแบบนี้ครับแสดงว่าตาเริ่มเหมือนง่วงนะครับเนาะ ครับแสดงว่าง่วงกินได้แล้วครับ มูนี่ก็นี่ครับนี่อันนี้ขาขาดอันนี้กินไปแล้วครับ นี่ขาขาดแล้วครับ กินได้ครับ เบิดละเก่งอันนี้น่าจะอายุหลายกว่ามูนะครับเนาะ อ่านี่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ขาขาดขาหนึ่งอันนี้อาการหนักครับผมต้องหูต้องขาครับ เดี๋ยวนี่ก็กินไม่ได้เดี๋ยวผมจะป้อนขวดนะครับเนาะมูนี่ก็เริ่มเสี้ยนแล้วครับนี่นี่ก็หลายมือแล้วนะครับเนาะทั้งมือแล้ววะ วันที่แปดนะครับเนาะ นี่วันที่สิบสี่กับ ห้ามื้อนะครับเนาะ กินเองได้ประมาณ สองสามมื้อแล้วครับแล้วกับ แล้วกับว่าต้องเฝ้าน้ำครับนี่มื้อนี้ สามตัวนี้เปลี่ยนนมเป็น นมผงได้ประมาณสามมื้อนะครับเนาะเริ่มกินนะข้าวคู่นี่ได้ประมาณ สองมื้อนะครับผม สองมื้อถึงสามมื้อนะครับเนาะผมก็ลืมๆเออ ไม่ต้องเฝ้านะครับเนาะเขาเขาจะรู้เลยว่าหัวนมอยู่นี่นะครับเนาะ ครับมาบังว่าตัวนี้ตัวครับนี่ในมือมือนึงเต็มๆเลยครับนี่ ประมาณเจ็ดโมงนะครับเนาะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงก็ประมาณมื้อ จักสองสามชั่วโมงเลยนะครับ ครับกินได้ครับกินเองได้ นิ่งแล้วครับนิ่งแล้วนิ่งแล้ว ว่าหลุดแล้ว ตาก็ เยิ่มนะครับตาเยิ่ม กินแสดงว่ากินได้อันนี้ก็เก่งแล้วกินเก่ง เก่งเก่งเก่ง เก่ง เบิดแล้ว ความเราพี่น้องนี่กินแห้ง ผมเฮียวัดแล้ว เดี๋ยวผมเอามาให้ไหม ผมเอามาให้ไหมเหรอครับเนี่ย กินเองเลยครับ เขาดูดเองเลย เปียกเบิดครับหรือมันที่มันตกหล่องนี่นะครับนะเพราะผมเห็นแนวอื่นน้ำ บ่มันเห็ดบ่มันเห็ดอย่างเดียวนะครับนะ กินเลยครับผม แบบสบาย ไปแล้วครับ ง่ายไหม คอกสอง นี่ครับโคตรนี่ครับผม ไป นี่หาตัวหาตัวแล้วเนาะ นั่นนั่นนั่นพยานกันหรอ เอาพี่น้องท่านมีแหละครับ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะนี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ